ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า วันนี้ห้าพากันมากินยำอีกแล้ว
ใช่บอ
ใช่บออุ้ยเก่งจังเลยนี่ของคุณใช่ไหมอ่ะ
Yeah.
Yes โอเคคุณกินอะไร
นี่ไง
มาเหยียบเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ค่ะจะได้เห็นหน้าคุณชัดๆเนี่ยโอ้โห มีเพื่อนแล้วนะคะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มีหมูมากินนำกันแล้วค่ะพี่น้องมีกระถินพอมัน ปูม่าค่ะมันมีปูม่า
ดูปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วย
อย่างปลาหมึกน่าจะกระโดด อย่างไรก็แม่เลย แต่พี่ค่ะ
นะคะพี่น้อง ยำใส่เห็ดออรินจิใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่
นี่ค่ะ
ปู
นี่ค่ะเห็ด
เห็ดออรินจิอะพี่น้อง คล้ายๆกับเห็ดปวกแต่ว่ามันดอกใหญ่เนาะ เฮาบ่ได้กินเห็ดปวกเห็ดปวกมันแพงคักเนาะเฮาอยู่กรุงเทพกิโลนึงตั้ง700-800ค่ะพี่น้อง ออรินจิโลละ100ก็ว่าได้เนาะ แซ่บคือกันอยู่ค่ะ ผักมาเป็นสวนคือเรา ปลาหมึกเห็ดจังซี่เอาพี่น้อง
พี่น้องบอกไปดูปลาหมึก
พี่น้องปองไปปลาหมึกเพิ่นละ
เป็นกระโปรง
เป็นกระโปรง
จะมีไส้ลาบ ตัวยากมาก ตัวยากแต่เข้า ลูกว่า ลูกปากไม่ลอยนะ
ทำเลย ไม่เอาทำเลยค่ะ สองคนกะสิวุ่นวายจักหน่อยค่ะพี่น้อง
อยากกินแก่ปลาหมึกอ่ะ เนี่ย เค
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ เคี่ยวไปก็สิหอมๆหวานๆเห็ดออรินจิแม่พี่น้อง ปูเนื้อแน่นๆเลย พี่น้อง
เพื่อลงไปดู
อืม
มันมีกีตาร์บอก
อือฮึ
กีตาร์บอก
ง่ายๆค่ะ
อร่อย แล้วตัวใหม่นี่เลย สีชมพูเห็นไหมสวยไหม
ขนมจีนสีชมพูสีอัญชันนะสีม่วงเอาดอกอัญชันไหมพี่น้อง พักนี้บ่ได้ออกนอกสถานที่เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวสิออกนอกสถานที่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ พวกเรายังไม่สบาย เนาะ
ขูลงขบๆเลย
แม่
อืม
ตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ปลาหมึกไงคะ
ไม่ใช่ ตัวข้างในตัวสีดำ
อ๋อ ใช่มัน
ๆมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่มัน
ไส้มันเหรอ
อืม เผ็ดบ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้องเนี่ย กินพอดีแซ่บ ปลาหมึกอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ ใช้กระดาษค่ะลูก
ไหนอ่ะ
นี่ไงคะ ว่าบ่เผ็ดว่าพี่น้อง เผ็ดคือเก่าเนาะ กินยามว่าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ
แม่ดูนี่สิ
อืม
เออ ผ่านจอยได้เด้อ
ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรานะคะ ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
อ๋อ ให้เสร็จ มันมีถ่วงเวลาพร้อม ติดตามรับชมคลิปของพวกเราค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จ
ก็ขอฝาก ผลไม้มหัศจรรย์น้ำมันซีบัคธอร์น 250 ของบริษัทโซจุนนะคะพี่น้อง
แต่มัน 108,000
ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้โรคหอบหืดนะพี่น้อง น้ำเหลืองบ่ดีสิแม่ค่ะ นอนบ่ค่อยหลับ พักผ่อนบ่เพียงพอสิแม่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะ สนใจติดต่อมาทางเอื้อยแก้วได้ค่ะพี่น้อง พี่น้องให้ติดต่อมาทางเอื้อยแก้วได้ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะพี่น้อง ลองทักเข้ามาเบิ่งค่ะ อยากแนะนำดีๆ จริง ของดีๆ จริงๆ ค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้อง โรคหอบหืดนะคะ เพราะว่าโรคหอบหืดนี่เป็นหยังแก้วจั่งเว้าได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าแฟนแก้วรักษามาเป็น 10 กว่าปี 20 ปี บ่เซาค่ะ ไปพ่นยาโรงพยาบาลตลอด แต่ตอนเนี้ยได้ตัวเนี้ยมาซอยค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปพ่นยาโรงพยาบาลแล้ว บ่ต้องกินยาขยายหลอดลมแล้วค่ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วค่ะลูก เดี๋ยวยาวเกินไป
ว้าว
เอาเสร็จหรือยัง อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บาย FC ก่อน บ๊ายบายค่ะ